56 62ขออภัยครับ
142 ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กรและความต้องการการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเอกภาพของชาติ
คณะครูเพื่อนพี่น้อง ทั้งผู้บริหารอาวุโส ผู้บริหารปัจจุบัน นักเรียน และผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากสำนักงานคณะกรรมการในวันนี้นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านประธาน ซึ่งเป็นทั้งผู้บังคับบัญชา เป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือ ศึกษาที่เราช่วยกันขับเคลื่อน แนวทางการจัดการเรียนการสอนโดยสเต็ม
ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ถือว่าเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ของภาคเหนือ ของประเทศ และก็หลายๆกิจกรรมนั้นนะครับ สมาคมศิษย์เก่าทุกคน และรวมถึงทั้งภาครัฐเอกชนได้มาร่วมกัน นั่น อันนี้ก็ด้วยความรักเคารพ แล้วก็ ผมขอแสดงความชื่นชมที่ศูนย์สเต็มศึกษาภาคเหนือตอนบน โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยได้จัดงาน Thailand STEM Festival ขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยในปี 2019 นี้นับว่าเป็นปีที่ 5 ของการจัดงาน อันเป็น
ขอขอบคุณพนักงานเป็น
คมดิจิทัลเปิดบ้านเปิดความภาคภูมิใจยุพราชวิทยาลัย 2562 ยุพราชวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
รักจริงเลยแม่ก็พ่อเธอรักต้นรอเดมหอม ที่บ้านยังเซิร์ยังซิงกันถึงนิ่งนิ่งกันจริงผมหายยอมไม่ใช่เป็นเส้นได้ไม่เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนนะสาว
แล้วลบเลยครับพอแล้วครับ ลบเลยครับ
พร้อมๆกันนะคะ ค่ะ
แล้ว
สงฆ์ให้เกียรติสั่งการผ่านระบบมือถือเพื่อเปิดห้องประลองต้นแบบทางวิศวกรรม โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
4 3 2 1
ซึ่งหมายความว่าในอนาคตจะ
สามารถหยิบฟรีได้นะคะ
อันนี้เอาจากที่เด็กๆ